พิพิธภัณฑ์หนังกลางแปลงครับ กับผมอาริศบริชัดวิทยากร โครงการพระราชดำริสวนป่าสมุนไพร วันนี้ก็ท่านผู้มีเกียรตินะครับ
นี่คือดอกแก้ว
ซึ่งก็เดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ท่านก็มาแวะเยี่ยมท่านมาเป็นประจำตลอด และท่านก็มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรครับ
แก้ว ตัวนี้นะ สำหรับ
ซึ่งก็เรียนรู้นะครับวันนี้ก็บอกว่าท่านมาขอเรียนวิชาแรกก่อนนะครับ
คน
ก็คือวิชาการทำพิมพ์เสนน้ำครับ
กิน
ท่านก็ได้เรียนรู้พิมพ์เสนน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปท่านก็จะมาเรียนรู้หลายๆเรื่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำสมุนไพร จะเป็นยาดมยาลมยาหม่องนะครับ
แล้วแต่เขาจะใส่กินน่ะ
สมุนไพรทุกอย่างนะครับเป็นการเรียนรู้ครับ
มีเยอะแยะจะกิน
ซึ่งก็วิทยากรนะครับอาจารย์ปราณีบริษัทก็ได้ให้ความรู้เรื่องนี้นะครับ โดยไม่คิดมูลค่าครับ ก็ถือว่าเราทำงานนะครับโครงการพระราชดำริสวนป่าสมุนไพร
นี่คือตะไคร้หอม
ซึ่งได้รับมอบหมายนะครับ มานิตบริษัท
ตะไคร้หอมนี่สามารถที่ว่าได้ทำยากันยุง
ได้รับพระราชทานบัตรตลอดชีพในการสอนวิชาชีพเรื่องนี้ให้แก่ชุมชนทั่วไป
อย่างได้หมดเลย
ท่านต้องการอยากเรียนรู้มาคนเดียวก็ได้มาเป็นกลุ่มก็ได้มาเป็นคณะก็ได้ครับ สอนฟรีครับ ที่พิพิธภัณฑ์หนังกลางแปลงครับ เราสอนให้แก่ท่านฟรีครับ ครับ วันนี้ก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำพิมพ์เสนน้ำครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำพิมพ์เสนน้ำรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้ดีมากเลยครับได้ประสบการณ์ได้ความรู้แล้วก็ได้ทำเองได้ทำเองได้รู้ว่าเออส่วนไหนต้องผสมต้องผสมส่วนไหนต้องผสมนะครับ
ครับผมครับ
แล้วก็ ถ้าทำไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นต่อยอดจากการดำเนินชีวิตนะครับทำทำไปขายอาจจะเป็นของชำร่วย
ครับ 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 ครับผม
ของชำร่วยให้กับเอ่อ งานต่างๆ
ครับผมครับผม
ครับ
<coughs> ก็ขอบคุณนะครับที่ท่านมาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับ
ยังมีวิชาเยอะแยะมากมาย และก็ฝากท่านด้วยความรู้ที่ท่านเรียนไปนะครับถ่ายทอดต่อนะครับ
ครับ ครับ
ถ่ายทอดต่อแก่ชุมชนทั่วไปนะครับให้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรพื้นบ้าน
ครับ
เพื่อเป็นรายได้ในเศรษฐกิจในขณะนี้นะครับ
ครับ ครับ
ของใกล้ตัวนะครับ พืชผักพื้นบ้านนะครับก็เป็นการเรียนรู้สมุนไพรมาใช้ส่วนตัว
ครับ
ก็ขอฝากท่านด้วยนะครับ ว่าวิชานี้ถ่ายทอดต่อนะครับ
ครับ
เพื่อเป็นวิทยาทานครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับก็ในการเดินทางครั้งนี้ก็ขอให้ท่านเดินทางโชคดีมีชัย
สวัสดี
และพิพิธภัณฑ์หนังกลางแปลงก็ยินดีต้อนรับท่านในโอกาสต่อไปครับ
ครับครับ
ยังอีกหลายวิชานะครับที่ถ่ายทอดต่ออีกนะครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ ครับ ครับครับ สวัสดีครับ
ครับ